Vai cái cơm là khu này nó ở đây này Qua tiêm Mùa nó vái này Bố này. này là bò Mùa vay Chút con Thôi, si cứ xì tiêm đây lẹp à này พี่น้องเอ๋ยเนะเาะเดี๋ยวพาไปกันมาอีกวันนี้ก็ตอนสีเร่งๆพี่น้องเนาะคอยขำลงแรงแล้วตอนนี้ก็ได้เนาะสีหามงแล้วพี่น้องเลยเนาะเอ้ยเมนี้แกงเงียบเงาอีกคือเก่าพี่น้องเนาะโอมีผู้ใดมาอ่าก็มีอยู่พี่น้องมีทางอ่าเบลตูนแล้วก็ลุงเฮิร์มมากินอีกพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็จากอีกผู้หนึ่งกับโบฮูซื่อเพื่อนพี่น้องเลยเป็น เปิดช่องใหม่บรอน้องปัสไซก็คือว่า FC เป็นน้องทีแรกเนาะแต่ว่าเพิ่นกบมา FC ไฮแลนด์เนาะอ่าทีแรกน้องปสัสไคือว่าลูกผู้สร้างพี่น้องเนาะคือเราลูกผู้สร้างคนมหาศาลโบเมนแต่เป็น FC ของน้องสายฟ้าพี่น,อน้องเนาะเนาะคนหนึ่งเบิร์ตกลับทักทายสบายดีสบายดีสวัสด,สดีพ่อแม่เป็น้อง FC กันเบิร์ตสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอยู่ฝั่งลาฝั่งไทยและก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบสายก๊กสายบุญอีกแล้วเนา้องเนาะโดยพ่อกันกดอยู่กับสายฝ้าียคือเก้าพี่น้องเนาะเงิดมือม่อหายฝากะเสียดวงเสียตัวเก่าไอ้บอกช่องครับเถืออ่อน,นี่มันไปช่วยคนหนาเลยจนคำเลยังได้จะงามหน้ำบัดเดียวเด้อเอาไปใช้อะนะฮะเก่็งไปผุผลมอปลายนี้แล้ว ป้าวันนี้แหละป้าวันนี้แหละบอกไปก็ยยังให้พุ่นตัวไอ้บอกฮะนะล่างถว้วยชูเจ้ากินเมื่อคืนนี่พากันกินยังคืนฮะเพราะพุ่นกินเห็ดเวียยเพุ่นเจ้าจะไปล่างรถจ่วยพุ่นใส่พุ่นจ่วยพุ่นโบมาหาเลยได้ฮะไป กินครับ่นเจ็บกินเหงเาไว้พี่น,น้องเนาะเจ็บกินเนาะว่มันหกมันเบิ่งบางงามพี่น,น้องเนาะกินเลยทิมซะพี่น้ <c oughs> องเลยบอเข่าไปนะครับใส่ผ้าออกมามันหกนะออกมาออกมานี่นะตัวไอ้บอกฮะตัวบอกและโบเฮ็ดไอ้เด่นนี่ไอ้เริ่มขี้ดื้อเด้อห <c oughs> มอนี่กระเซ่แน่หมอฮะ อเออแห้งอีกเลยบ่เส,ว,สไว,ไว่ายเสว่ไว้เสว่เสว่เสวผู้เสว่เส่ตัวสีเขียวผู้ว้่างจอกแจกกิน,กนแล้วบล้างจอกผู้ช่างการะไดเบื้อง้นหนอพากันกินนันไม่หรอกไม่โลบอ่ผลบ้างจอกกันไม่โลมเบ็หอเด,ด,ดเลยเ <ưng. S 1> ยองคกินลายเหย dương tuổi bảo cứ sẽ đi hòn sỏi hả hòn cái đái hòn năm đái yêu nặm bay xả bay yêu nặm bay đúng rồi phải đi chơi bye tắc nó tắc nặm อันทชายโอ้สบายดีเลยสายฟ้าเด้อล้างหน้ากัสาภายนอก ก็สิแล้แล่าเลยไปทางนาะจึงน,องน่อใช้เว่าแล้วใช้เต็มแล้วว่าน้ำในขุ่นี่เออเตะได้เลยทีฮาริฮารุไป,ปยังอีก,อกาอาาทางหน่อยเยี่ยมมาใส่ทางหน่อยให้เต็มไปใช่ไหมใช้ผ้า,บาบแบลวถอกมาแบลวมาถอกใช่ อโอเคพูด่ถอดใช่น้ำน้ำมหฮอนทซ้าใส่ลาวก่อน,จ,อนจืะไไว้ฮอนทนายแล้วาจะพากันไปตักน้ำสอยกันฮอนหนอนห่อนใเฟื่อนนะ มันสักกันมานี่ตอนสีเรงเร่งโอ้ทรายกับเบิดเดีวเนาะยังสอบเดียวนี้พ่อาายอยู่บ่ทาทรายอี่เนาะเออยังข้างในอีกเนาะ พ่อจะเอาเน้ยงมาพอมีแต่พ่อประเฮตเลยแรกกันนะพ่อเลยกันี่ยงางในฮะบกโบกบอสฮะหรอฮะโบกมันก็บอกงามเลยหอนไหนไว้ Rồi canh xoay canh. Nhá tăng góc เราพาเนาะพาลูกศรวัดไหว ใส่อีกอนี่เล้ก็เ้งสิดเจ้าเจยานบกินีดุเดอนะย่าเฮ้ยเห็นมั้ล่ะเห็นอยู่บ่เ้ยเห็นบ่ขนมนมเบียดหายเลยขนมเบียดหายเห็นไห ไปชื่อนี้กี่นี่ไปซื่อตะปูตกอกตะกุศีครับชื่อแนวเอาปัดถูมันทงังมีตกมาก็บอบไดครับมันมุมนี้กดไปตุ่มหาเรืองกองทับอลก็มาขายก็คือลรูกเห็นแหช่ฟังมันสองตัตัดยังนีเา,า,าปัดแต้เขายะไร Hola Idrissa. Yo. ไ, okay. ไปตักน oh, oh, yeah. ้ำ yeah. ุูนนะไปดินไปชงนะปมเขาน้ำปูนบบานี้โอ้ยูอะเยูปูใ้รจ้พาเจ้าแบบขูดหิวน้ำเจ้าปูด๋ยวนี้ไรลูนแล้วตัดแ้าาสาบแล้วแล้วก็ขื้นโค้งเลยบอกมานี่ทันบ่แน่นอนล้ว ăn nhiều quá là. quá làm sao mà có đ Heck Do không thân đây h แม,ม่บ่สร้างว่าสิล้างบ่โอ้ยถ้ามาบืเดียวนี่ก็ซายลาวเฮาสิบ่ามาเลยจังน้อยจุน้ําไปไวให้มันเต็มังเลยบๆเปลี่ยนนท ส่อนที่เรากินซุ้ขึ้นบอ่แคบบ่ให้เห็นน่มเมือเวล่ามหฮาลาลเรากินหมดแล้วหละ

Là, lại tốt thì nó bảo vợ làm con bỏché em tìm được thì có sai cái lộ thay, phai. Ừ, phai. À, đây, đây. น,นี่เมื่อยพี่น้อมเยนมเมื่อยได้ชุกน้ำนามาใส้ผ้าทั้งไงฉุกใ,ให้มันเต็มอีก,อ,กอีกสองห่อกว่าเต็มเลยประจักษ์ไงมา,มาขอสุกอ่ đem xin mấy sò với cái trên khẩu Hãy subscribe thì là Để và ai bỏ biên biên phủ hứa kéo nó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  nó kéo nó สูมน้ำต่อใช่ปะชุบๆให้มันเต็มอีกสองถังฮะแหละครัพอเต็มแล้วบัดเก็บทองเลยจัดไป ớp nó kho lút đấy hết mười phần ai cũng mười Chủ vai lái cơm mưa này nó là khổ nó ở đấy thì qua xịt tìm cái nó mười mười đây mười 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 có có gì đây lẹ bà nè à. hai chai nhảy à, à pho con cái đấy học à, con con mình đâu đi tém đi đốt cả đường lên à, tác năm sụp năm soi can cái đồng đó hết sẽ sang hoàn trọng hoàn cho quên này này เบาก็ไปเนาะใช่ปะไปซะพี่น้องเลยเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้กับคือประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องเลยเนะเาะออมาใส่กับเซไดคอจบไปเพียงเท่านี้เลยเนาะดีมีแฮงประสบคสุขคนนะพี่น้องเลยที่พาประการใดกับขอโทษขออภัยน้ำเป็นลาขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีใช่ปะ